มุมปากนายก็เลอะเหมือนกัน
ช่วยด้วย
<laughs> นายก็มี
เมื่อไหร่จะมีคนช่วยเช็ดปากให้ฉันบ้างล่ะ มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ ช่วยด้วย เมื่อไหร่จะมีคนเช็ดปากให้ฉันบ้างล่ะ มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ เฮ้ย ฉันเรียกนายมาอีกแล้วเหรอ
เมื่อไหร่จะมีคนช่วยปากให้ฉันบ้างล่ะ มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ
นายได้ยินอีกแล้วเหรอ
นี่มันลำบากตรงไหนกันนะแค่ไม่มีคนเช็ดปากให้เอง
พูดเบาๆหน่อยได้ไหม
ข้าเคยบอกเจ้าแล้ว ต่อไปไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามถ้าเจ้าเรียกข้าอีกก็จะไม่ช่วยเฉพาะเรื่องเช็ดปากให้
ปากทำไมเหรอ แค่เช็ดปากฉันไม่ได้ เมื่อไหร่จะมีคนช่วยเช็ดปากให้ฉันบ้าง มันมีความรู้สึกยังไงเหรอ เซียวตี
ดูดิ เขาเป็นอะไรอ่ะ
นายไม่เป็นไรใช่ไหม ทำไมเหรอ คนเยอะขนาดนี้นายปล่อยนะ ปล่อยนะปล่อยนะนายไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ดแล้ว
แบบ